สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาทำคลิปคือเครื่องไปเล่นไปแล้วดับ อันนี้เราถ่ายจากงานจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเอางานที่เราเจอจากของลูกค้าหน้าร้านจริงๆเลยเนี่ย คือเอามาถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูเลย คือเป็นอาการที่เราไม่ได้มโนนะครับ เป็นอาการที่เราเจอจากงานของลูกค้าจริงๆ แล้วก็ถ่ายดูให้จริงๆว่าอาการมันเสียคืออะไร ตัวเนี้ยอาการเสียของมันเนี่ยคือเป็นอาการเปิดติดยาก หรือว่าเปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง หรือว่าบางครั้งเล่นๆไปเนี่ยก็ได้เล่นได้ยาวก็ยาวนะครับ แต่ถ้าบางครั้งเนี่ยเปิดไม่ติดเลยก็ไม่ติด หรือว่าเปิดติดระดับเนี่ยก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนที่ supply ก่อนนะครับ อันนี้เป็นอาการเสียที่เราสันนิษฐานว่าเป็นที่ supply ไปก่อนนะครับ เพราะว่า basic ยังไงก็คงไม่มีใครไปเปลี่ยนบอร์ดก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเปิดติดยากหรือว่าเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยหรือว่าเปิดติดแล้วดับเนี่ยก็คือเราให้คิดไว้ก่อนเลยว่า supply เราเนี่ยอาจจะจ่ายไฟไม่เต็มวัตต์หรือว่ามันเริ่มเสื่อมไปแล้ว เพราะว่าเครื่องของลูกค้าคนนี้ก็คือมันใช้การ์ดจอตัวใหญ่นะครับ เป็นการ์ดจอรุ่นเก่าก็จะค่อนข้างกินไฟนิดนึงไม่เหมือนการ์ดจอรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างเท่าที่ดูจากเนื้องานนี่ก็น่าจะเล่นเกมค่อนข้างหนัก ซึ่งถ้า supply เนี่ยมันจ่ายวัตต์ไม่พอนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ อันนี้เราจะมาใส่ supply 700 วัตต์ของ Antec นะครับ คืออันนี้จะเป็น supply น่าจะเป็นของคู่ตัวเลยของ Lion นะครับ เป็นที่มาน่าจะเป็นของแบรนด์ที่มาติดตัวเลยเป็นแบรนด์ของ Acer นะครับ คือเป็น supply น่าจะเป็น supply ติดเคสเลย แต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยก็อาจจะ supply เริ่มจ่ายวัตต์ไม่เต็มแล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยเล่นแล้วดับได้นะครับ หรือว่าทำให้เครื่องเนี่ยค่อนข้างจะเปิดติดยาก โอเค เดี๋ยวเราแนะนำไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ไว้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์งานต่อไปนะครับ สวัสดีครับ